Body ตอนนี้เราอยู่ที่ I Fry นะคะ สถานที่ตรงนี้ก็คือว่าสามารถ ทำให้คนเหาะได้ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเหาะยังไงคนเหาะจริงๆนะ ลอยบนอากาศได้ เขา ใช้แรงอะไรนะแรงลมแรงดัน
แรงดันเรา หลังเดียวเครื่องบิน
เขาใช้แรงลมหรือว่าแรงดันของอากาศก็คือให้มันแรงๆเนี่ยแล้วคนก็จะเหาะได้ลอยได้บนอากาศจริงๆ ก็โอเคมาให้ดูกันแค่นี้ก่อนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย